สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับ นี่เป็น สถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆมีดอกไม้มี ผลไม้ให้เราถ่ายรูปนะครับ ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่ Move the Mountain นะครับ ส่วนอัตราค่าเข้านะครับจะเป็น ราคา 50 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปส่วนเด็กไม่ต้องจ่ายนะครับ เข้าได้ฟรีเลย ไปเลยครับ เราจะไปดู สวนส้มกันนะครับ
Let's go!
ว้าวส้มเยอะจังเลย
ให้พ่อดูส้มสิลูก
นี่พ่อนี่ไหนส้มว้าวเดี๋ยวถือส้มเหรอลูกว้าวให้แม่ลูก พ่อขอได้ไหม งั้นขอหน่อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ มันเที่ยวเอาสองลูกเลยลูกโอ้ลูกส้มวางไว้วางไว้ โอ้ส้มเยอะเลยส้มอยู่บนต้นก็มีใช่ไหมเนี่ย
เอาลูกนั้นมาให้แม่หน่อยเอาส้มมาให้แม่ลูกนึง
โอ้
เอาลูกนั้นเลยลูกเอามาให้แม่
โอ้ จะไปข้างบนเลยเหรอลูก
เก็บเหรอลูก
โอ้
เที่ยวมาให้แม่หน่อยลูก นี่เอาลูกนี้แม่เอาลูกนี้เอาลูกนี้ให้แม่ ยื่นให้แม่หน่อยแม่ขอ นี่ให้ยายด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้เดี๋ยวเก็บส้มเหรอลูก เดี๋ยวจะไปเก็บส้มเหรอรอยายด้วยครับรอยายด้วยใจเย็นลูก
เที่ยวรอแม่ด้วย
รอยายด้วยครับ
เก็บส้มให้พ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลูก เดี๋ยวเดินดูดีๆนะ โอ้ขอบคุณครับ ฮะ
เอาแม่อันนี้แค่ขอ
ทำไมลูก
อันนั้นข้างล่างในตะกร้านี้ได้
โอ้ส้มเยอะเลย ระวังนะลูกลงช้า ช้าๆนะครับ โอเคโอเค โอเค ค่อยลงค่อยลง ว้าวแอปเปิ้ลเยอะจังเลยฮะ มีดอ๋อมีดอยู่ไหนลูก ที่จะกินเหรอลูก ที่จะกินเหรอ กินไหม กินแอปเปิ้ลไหม กินอ๋อที่จะกินกินไม่ได้นี่กลับแล้วจะกลับแล้วครับ ดอนดอนดอน
กลับแล้วกลับ
นี่
แล้วยายไปรอที่รถแล้ว
กลับแล้วลูก
กลับแล้วนะบ๊ายบาย หายาย
เที่ยวอร่อยไหมลูก จะกินอะไร กินติมอ๋อ กินได้ไม่กี่คำก็มาเล่นเครื่องเล่นต่อแล้วครับ
อ่ะลงสไลเดอร์เลยลูก
หน้าต่างลูกหน้าต่างแม่ปิดหน้าต่างแล้ว
หืม
นี่เป็นหน้าต่างแล้ว ไป เขาข้ามมาแล้วป่ะปีข้ามมา
ลงมาแล้วเร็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 ว
โอเค เดี๋ยวเราเข้า กินกุ้งอย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่กินครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางไปที่โรงแรมนะครับ เย้ เรามาถึงรีสอร์ทที่จะพักแล้วครับ เป็น I Love You Resort นะครับ พี่อ้วนมาถึงก็นอนเย็นสบายเลยนะครับ เก็บแรงไว้ออกไปเที่ยวตอนเย็นนะครับ
เราต้มน้ำมันไหลออกเวลาเรา อบในเกลือน้ำก็อยู่ เป็น มันเลยแบบยังบีบออกมาได้
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะร้อนๆหน่อยครับ
เพราะว่าเรารู้ว่ามัน พี่โน้ตเอาปลาหมอทะเลอะไรมา โอ้โหไปดูเลยผมเพิ่งแบบเป็นสิวมาต้องให้หมอรักษาหน่อย
โอ้เทมันเที่ยวไหนลูก โอ้เทมา ไหนไหนไหนเทไปนู่นดิ
อุ๊ยจิ๊บจิ๊บ
ไหนจิ๊บไปไหนลูก ไหน จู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 วิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นเลย วิ่งไปนู่นเลย ไปไปครับ จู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  ดู ตอนนี้เราก็มาถึงคีรีมันตา คาเฟ่นะครับ เราจะไปเที่ยวงานวัดกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาในงานแล้วนะครับ น้องอินเทลตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ ได้เจอแสงสีไฟเยอะแยะมากมาย อินเทลกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย ชอบไหมลูก ชิงช้าสวรรค์ครับ อินเทลเจอเป้าหมายใหม่นะครับ ตอนนี้ กำลังจะไปดูสาวน้อยตกน้ำนะครับ สงสัยคงชอบมากเลยนะ เจอสาวๆเข้าไป
ไม่ได้ลูก
ไปไหน ไปไหนลูก ไหน แม่อยู่ไหนไหนแม่ไหนลูก ไหน ได้ขึ้นสมใจแล้วฮะ ยืนมองตั้งนาน อยากจะขึ้นมากเลยฮะ เรียกร้อง จะขี่ม้าขี่ม้าแม่พาขึ้นแล้วฮะ ดูสิจะขี่ได้นานขนาดไหน จะงอแงลงหรือเปล่า ติดตามชมได้เลยครับ อ้าวไปแล้วครับ ท่าทางฟินมากเลยครับ โอ้โหจับแน่นติ๊กเลย ไม่ยอม bye bye ด้วย แม่บอกให้ bye bye ยังไงก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องอินเทลด้วยนะครับ